และจิตที่จะไปตั้งในอารมณ์นั้นก็เกิดจากความคุ้นเคยที่โยมเสพคบมันมานาน พระศาสดาจึงบอกวันทั้งวันเนี่ยเราอยู่ด้วยอกุศลหรือกุศล ให้เราสังเกต ถ้าโยมรู้สึกว่าวันทั้งวันเนี่ยโยมมีแต่โกรธพยาบาทเบียดเบียนนะ ก็ให้ สำนึกเธอว่าคติของเราข้างหน้าเนี่ยคาดว่าจะไม่ดี นะ เพราะอารมณ์คือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด ปุณพวาพินิพติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวเกิดแล้ว นะ แล้วโยมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยโยมไม่พยายามทิ้งแล้วตอนตายโยมจะทิ้งได้ไหม ฝันไปเถอะนะ มันต้องมีการฝึกทิ้งในปัจจุบัน โยมถึงจะรู้กำลังไง วันนี้พอโยมทำปุ๊บนั่งอานาปานสติรู้ลมหายใจโยมรู้กำลังขึ้นมาทันทีเลย โอ้โห20 นาทีฟุ้งตลอดเลยเว้ย ไม่เคยอยู่กับลมได้เลยอันนี้เตรียมตัวเลยเนี่ย นะ เตรียมตัว มาวัดบ่อยๆเลย นะ มาสร้างความคุ้นเคยกับสมณะบ่อยๆนะ มาหาที่วิเวกหลีกเล้นนะ เพราะคาดว่าที่ไปจะไม่ดีแน่นอนนะ <coughs> แล้วเราก็จะรู้เป็นปัจจตังนะใครจะมาสาปแช่งอะไรเราโอ้โหไม่ต้องฉันรู้ฉันรู้ ใจฉันทั้งวันเนี่ยคิดแต่อกุศลเนี่ยดูท่าจะไม่รอดนะ <laughs> มันคิดเองได้เลยมันรู้เองเลยเรียกว่าเป็นปัจจตัง อันนี้เป็นปัจจตังแบบอกุศลเลยใช่ไหม ชัดเจนนะ แต่ถ้าโยมฝึกรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆแล้ววันทั้งวันเนี่ยโยมโอ้โหอยู่แต่กับลมใช่ไหมมีแต่ปิติกับสุข ไม่ต้องพยากรณ์อะไร รอดแน่คนนี้รอด คติดีแน่ <coughs> และคติดีเนี่ย ก็ยังไม่พอถ้าโยมมีแค่ มีสุขปิติอะไรอย่างเงี้ย แต่การก้าวขึ้นเป็นอริยะเนี่ยโยมต้องเห็นอะไร เห็นการเกิดการดับ การมีขึ้นและการหายไปของมัน จิตเรามีปิติมีสุขมีกุศลก็จริงโอ้คิดแต่กุศลอยากจะช่วยเหลือเขาอยาก จะให้ทานอยากโอ้ทุกอย่างดีหมดเลยนะวันทั้งวันเนี่ยคิดเรื่องดีหมดเลยกุศลกรรมบท10เกิดตลอดเลย อย่าเพิ่งคิดว่ารอดนะ เพราะว่ากุศลกรรมบท10ก็ยังมีโอกาสไปนรกได้ นะ กุศลกรรมบท10ต้องประกอบด้วยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว จึงจะเป็นโสดาบัน นะ ดังนั้น หรือถ้าตรงนี้อีกมุมหนึ่งก็คือโยมต้องเห็นอริยสัจสี่เข้าไปด้วย โยมถึงจะได้โสดาบัน นะคือได้องค์ความรู้อันเป็นอริยะ อารมณ์อะไรเกิดขึ้นมาถึงจะเป็นกุศลโยมก็มองว่าโอ้อันนี้ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับไป มีความแปรปรวนไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา โยมเห็นแค่นี้เข้าใจแค่นี้ <coughs> ชัดเจนแค่นี้เชื่อมั่นอย่างนี้พอละ อย่างนี้ก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิละ นะ เข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องนะเข้าสู่ภูมิแห่งสัพบุรุษ นะ พ้นปุถุชนภูมิขึ้นมาแล้ว ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ <coughs> โยมยังทำชั่วอยู่นะ แต่ความชั่วนั้นไม่หนักพอที่จะพาไปอบาย ความชั่วนั้นจะไม่หนักพอที่เช่น หนึ่งจะไปฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำผู้เจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกนี้ ทำไม่ได้ นะ ทำไม่ได้แล้วในใจโยมทำไม่ได้แล้วนะ เนี่ย ลักษณะอย่างเนี้ยพระองค์เรียกว่าอปายะคมนิยราคะอปายะคมนิยโทสะอปายะคมนิยโมหะ <coughs> ราคะโทสะโมหะที่จะนำไปสู่อบายเนี่ย โสดาบันทำไม่ได้แล้ว นะ ดังนั้นโสดาบัน สกทาคามีอนาคามีพวกนี้ยังมีกิเลสอยู่ ยังเป็นผู้มีเชื้อเหลืออยู่ แต่ไม่ต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ไปทุคติแล้ว นะ ดังที่พระสารีบุตรถามพระศาสดาว่าบุคคลมีเชื้อเหลือ ต้องตกนรกทั้งหมดไหม พระศาสดาบอกไม่เก้าจำพวกเนี่ยไม่ตกนะ ก็ไล่มาตั้งแต่พวก นะโสดาบันไปยัน <coughs> อันตราปรินิพพายีนั่นแหละนะ พวกนี้ยังมีเชื้อเหลือ แต่ไม่ต้องไปอบายแล้ว นะ เนี่ยองค์ธรรมเหล่านี้โยม นะ นั้นถ้าโสดาบันเนี่ยโยมก็ไปตรวจใน คุณสมบัติโสดาบันนะ ใครมีมือถือแท็บเล็ตโหลดแอปพลิเคชันพุทธวจนะเข้าไปมีหนังสือทุกเล่ม ทำให้ไว้เรียบร้อยนะทั้งเล่มใหญ่เล่มเล็ก นะ ใครถนัดอ่านหนังสือก็ถนัดใครถนัดอ่านมือถือแท็บเล็ตก็เอา นะใครถนัดฟังก็ไปเปิดซีดีเอานะ <coughs> ทำยังไงก็ได้ ให้คำพุทธเจ้าผ่านหูไป นะเข้ามาในการทรงจำให้ได้ นะ พอพุทธเจ้าจัดเนี่ยสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย จะได้สดับก็ยาก สดับแล้วจะทรงจำก็ยาก ทรงจำแล้วจะเอาไปใคร่ครวญก็ยาก ใคร่ครวญแล้วจะได้ ไป ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ยากมันยากเป็นขั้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 นไปเรื่อยๆนะ เราก็จะมีน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป นะ ดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้ได้สดับก่อน ดังนั้นบุคคลที่ได้สดับเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครมีกำลังของสมาธิมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาทำสมาธิได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานขึ้นไปเนี่ยนะ ในสมาธิพวกนี้ บวกกับการที่โยมได้เคยสดับเรื่องอริยสัจสี่การเกิดการดับอย่างนี้ แล้วโยมได้สมาธิมั่นคงบริบูรณ์ นะ ตอนตายไม่เสื่อม <coughs> ภพหน้าของโยมเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานเมื่อกายแตกทำลาย และภพหน้านั้นก็จะได้อัตภาพเป็นไปตามสมาธิกำลังของสมาธิที่เราได้ นะ ฌานที่หนึ่งก็จะได้พรหมกายิกาฌานที่สองได้อาภัสสระฌานที่สามได้สุภกิณหะฌานสี่ได้เวปละ นี่แค่ได้สดับนะ ดังนั้นสุตตะคำของตถาคตเนี่ยโยม ไม่เสียประโยชน์เลยมีประโยชน์ทั้งหมด มีประโยชน์มาก นะ แล้ววิธีที่ง่ายที่ เท่าที่เรา เสพครบพระสูตรมาเนี่ย อาตมา และหลายๆคนก็มองกันว่า ละนันทิเนี่ยมันง่ายสุดละ นะ แล้วก็ การ <coughs> อยู่กับลมหายใจเนี่ย มันเป็นสูตรสำเร็จแล้ว นะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่กับลม บอกเหตุผลอะไรคือการละภวตัณหาความอยากในการสร้างภพจบละแค่นี้ โยมละภวตัณหาได้อรหันต์ จิตมันจะออกไปปุ๊บรีบละ นะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ หรือจะเรียกว่าภวะโยคะยุตโตก็ได้หรือภวะโยคะวิสังยุตโตเรากำลังทำให้เป็นภวะโยคะวิสังยุตโตเห็นไหม อยู่กับลมเขาไว้ลมหายใจ ขณะโยมอยู่กับลมเนี่ยโยมฝืนไหมฝืนมันจะออกไปฝืนกลับมา เนี่ย โยมทำลายอนุสัยตลอดเห็นไหม อนุสัยความเคยชินในการที่อยากไปมันอยากไปอยากไป มันก็จะติดเป็นอุปนิสัยไป พอกายแตกทำลายชีวิตแตกทำลายจิตกำลัง สัตว์กำลังไปยึดจิตดวงใหม่กำลังน้อมไปปุ๊บมันคุ้นเคยมันก็ตัดช่วงขณะนั้นก็นิพพานพอดี พวกนี้จึงเป็นอันตราปรินิพพายีดังนั้นละนันทิเนี่ยมันเข้ากรอบอันตราปรินิพพายีเลย นะ เนี่ยเข้ากรอบพวกนี้เลย เป็นการตัดการสร้างการเกิดตัดการสร้างภพ ไม่สนใจเนื้อหาอารมณ์ <coughs> อารมณ์จะเนื้อหาอะไรก็ตามไม่สนใจ กามวิตก พยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกใช่ไหม เรามาคิดดีก็เป็นเนคขมวิตก นะอพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก เนื้อเรื่องจะเป็นแบบไหนก็ตามใน6แบบเนี้ย เกิดมาปุ๊บวาง ไม่สนใจ ซึ่งถ้าโยมสนใจเนื้อเรื่องเช่นสนใจเนื้อเรื่องดีเอาละเราทิ้งเลว เราสนใจเรื่องดีแล้วยังผูกติดกับอารมณ์ดีต่อไป การเกิดก็ยังมี การได้พบก็ยังมี การได้การเกิดมันก็จะชินในการสร้างการเกิดไง นะ ความชินในการสร้างการเกิดเนี่ยเรียกอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก นี่ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าดับได้ละได้นะ ปหินาคือทำลายสิ้นเนี่ย นะ พวกนี้ก็จะเป็น อันตราปรินิพพายี เพราะเขาจะเหลือสังโยชน์ที่สร้างภพแค่นั้น ซึ่งก็จะเป็นแค่จังหวะนิดเดียวในการน้อมไปแค่นั้น เห็นนะ ดังนั้นเราก็ละนันทิให้เร็วฝึกให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ คิดอะไรขึ้นมาก็รีบวางคิดอะไรขึ้นมาก็รีบวางวาง นะ เนี่ย ทีนี้ถ้าเราทำงานอยู่ทำยังไง คิดเรื่องงานไปไม่เป็นไรแต่ถ้าจะคิดเรื่องงานแล้วเป็นอกุศลพยาบาทเบียดเบียนรีบทิ้ง นั่นก็คือเราก็ทิ้งเหมือนกันจริงไหมแต่เราไปทิ้งอกุศล ไปทิ้งใน3กลุ่มนี้การพยาบาทเบียดเบียนนะรักษากลุ่มนี้ไว้ เนคขมมะไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนใช่ไหม แต่รักษากลุ่มนี้ไว้เนี่ยเพราะเรายังต้องสัมมาอาชีวะใช่ไหม <coughs> เรารักษากลุ่มนี้ไว้ สังโยชน์ที่สร้างการเกิดสร้างภพก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไร ให้รู้หลักการไว้แค่นั้น แล้วพอเราว่างจากงานเนี่ยนะ เราก็ฝึกทิ้งเรื่อยๆทิ้งเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจ การพูดว่าฝึกทิ้งหรืออยู่กับลมก็เหมือนกัน นะ ขณะที่โยมอยู่กับลมก็คือโยมทิ้งอารมณ์อื่นนั่นแหละ หรือถ้าอารมณ์อื่นกำลังมีมาเราก็ทิ้งไปซะแล้วกลับมาอยู่กับลม มันจะมีอีกมุมหนึ่งว่าโยมฝึกทิ้งอารมณ์เรื่อยๆแล้วมันเดี๋ยวมันจะไปติดทิ้งอารมณ์นะ ติดพยายามทิ้งทิ้งมันลืมกลับมาเสาเขื่อนเสาหลัก โยมจะเกิดอาการฟุ้งมาก แล้วก็ จิตมันจะเร็วจีเลยเรา ตามทิ้งมันตามทิ้งตามทิ้งตามตัดตัดตัดอารมณ์ เหนื่อยเครียดนะ ระวังนักปฏิบัติจะเจออาการนี้ ถ้าเจออาการเนี้ย ให้ แก้ได้กลับมาที่ลมหายใจ ง่ายมากเลย กลับมาที่เบสิกของเราเหมือนเดิมรู้ลมหายใจไป อย่าอยากอะไร หยุดอยากอดีตอนาคตวาง นะ ขอสูดลม นะ บอกตัวเองสูดลมเข้าไว้ <laughs> สูดลมเข้าไว้หายใจเข้าไว้นะ โยมคิดเหมือนโยมไปชายทะเลนะ หรือไปที่ยอดเขาอากาศไปสูดลมซะ แหมเต็มปอดนะ ดูมันแค่นี้มีความสุขแล้วนะ จิตอยู่กับกายนิดเดียวมีความสุขแล้ว แล้วโยมคิดดูถ้าโยมสามารถทำให้จิตอยู่กับกายได้ต่อเนื่องเนี่ยโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้น พระศาสดาจึงตรัสอานิสงส์มหาศาลเลย อิทธิปาฏิหาริย์ก็ได้อาเทศนาปาฏิหาริย์ทิพยจักขุอะไรโอ้โหแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกหมดเลยนะแค่เอาจิตอยู่กับกายให้ได้นะ และที่สุดของการอานิสงส์ตรงนี้คือได้นิพพาน นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม เห็นไหม <coughs> เนี่ย ดังนั้นหลักการโยมจะเห็นว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ แต่เป็นเพราะบางทีเราไปฟังคนโน้นคนนี้มันยุ่งยากไปหมดเลย ก็เลยดูธรรมะโอ้โหศาสนาพุทธยุ่งยากอะไรนั่นโน่นนี่นะ แต่อาตมาชอบทำเรื่องยากให้ง่ายอ่ะ นะ แต่บางคนอย่าไปมองว่าง่ายไปมันจะใช่หรือเปล่าเนี่ยนะ อยากรู้เรื่องยากมาบอกเดี๋ยวจะบอกเรื่องยากให้นะ เอาไปเลยบาลีไปเนี่ยนะปปฏิกานิปติตวาอุปติตวาอะไรเนี่ยโอ้มี นะให้ยากเยอะนะ แต่เห็นผ่านราตรีกันมานานเนี่ยเหลืออีกไม่กี่ปี <laughs> เอาเรื่องง่ายๆไปเถอะนะ จะได้หลุดพ้นไวๆ <coughs> จะได้มีความมั่นใจในตัวเองอะว่า เฮ้ยเรารอดแน่งานนี้รอดนะ จะเป็นยังไงก็ไม่กังวลละ นะ <coughs> โยมลองไปดูพระสูตรที่สัตว์ที่ไม่สะดุ้งกลัวต่อความตายสิใช่ไหม มีความมั่นคงในพระสัทธรรมอย่างเงี้ยใช่ไหม รู้ว่ากุศลเราได้ทำแล้วอกุศลเราได้ละอย่างเงี้ยใช่ไหม พวกนี้จะมีความมั่นใจเราทำไปเรื่อยเราจะมีความมั่นใจว่า รอดว่ะรอดงานเนี้ยรอดนะใช่ไหม ถึงแม้อดีตเนี่ยโยมจะทำเร็วมาขนาดไหนใช่ไหม อดีต100 ปี แต่โยมคิดไปถึงอดีตอีกสังสารวัฏเนี่ย มันเยอะกว่ามากนะ เยอะกว่ามาก ดังนั้นดีเลว100 ปีเนี่ยมันยังแบบว่า ดูกันไม่ค่อยได้นะ นอกจากโยมจะมาทำความดีในแบบกรรมไม่ดำไม่ขาวใน100 ปีเนี่ย มันพัฒนาได้แบบ เป็นอัตราเร่งเลยนะปื๊ดเลยนะ แต่ถ้ากรรมแบบอื่นเนี่ยโยมยังเอามาประเมินไม่ได้ เพราะว่าที่ผู้เจ้าตรัสใช่ไหมพวกเราทุกคนก็ โหทำความเลวมาทั้งดีทั้งเลวมากมายใช่ไหม ในด้านความเลวนี่ไม่ต้องพูดถึงพวกเราเป็นโจรฆ่าชาวบ้านโจรปล้นชาวบ้านใช่ไหมโจรประพฤติผิดในกามถูกเขานำไปฆ่าตัดคอนี่ เลือดที่ไหลออกจากคอมากกว่าน้ำในมหาสมุทรนะใช่ไหม ดังนั้นจะมาบอกความเร็ว100 ปีเนี่ยโยมน้อยมากน้อยมาก เป็นธุลีเลยนะ แต่โยมจะทำความดีทั่วๆไปก็เป็นธุลีเหมือนกันนะแต่ถ้าโยมทำความดีคือมรรคมีองค์8อันนี้ไม่ใช่ธุลีละ มันเป็นอะไรที่เป็นอานิสงส์มหาศาล ที่จะทำให้เราเป็น อัตราเร่งขึ้นมาเลย นะให้หลุดพ้นขึ้นมาเลย นะได้นิพพานได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่เราต้องได้ไปนะ <coughs> นะ ก็ฝากความรู้ไว้ให้พวกเรา ทีแรกว่าจะเล่าถึงวันสาวกานังสันนิปาโตแม่ ไปเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องการละตรงนี้นะ แต่ก็เลยเอาได้ประโยชน์การหลุดพ้นเป็นหลักก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ค่อยเล่ามาครับนะ ก็จะมีแง่มุมอีกเยอะนะ ในเรื่องสาวกานังสันนิปาโตอโหสิเนี่ยนะ เพราะจะเป็นพระสูตรที่ยาว ที่เริ่มจาก นะมีไตเติ้ลให้หน่อยก็ได้นะ เผื่อพรุ่งนี้ <coughs> คือเป็นการเล่าของพระพุทธเจ้าของเราเองเนี่ยว่าพระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยใช่ไหม ตรัสรู้อะไรปฏิจจสมุปบาทยังไงแล้วก็ ท้อพระทัยยังไงนะ แล้วก็พระองค์ดำริยังไงพรหมทูลอาราธนายังไงใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงคิดเองแล้วล่ะว่าทรงจะแสดงธรรม แต่ในขณะที่คิดก็ท้อพระทัยด้วย แต่พรหมเนี่ยก็รู้แค่ช่วงกำลังท้อพระทัยก็เลย มา พอมาทูลอาราธนา3 ครั้งพระเจ้าก็ น้อมไปเพื่อ การแสดงธรรมแล้วก็ตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุนะ ก็เห็นว่าสัตว์มีธุลีในดวงตาเนี่ยมากบ้างน้อยบ้าง แล้วก็ <coughs> ยกถึงพระพุทธเจ้าวิปัสสี แล้วพระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยก็ ก็ทรงตัดสินใจแสดงธรรม แต่ด้วยความที่พระองค์เกิดมาในยุคที่ศีลธรรมดีนะ อายุมนุษย์เนี่ยเจริญถึง 80,000 ปีเนี่ย พระองค์ก็ ใช้ <coughs> พุทธจักขุเลยดูว่า ใครจะบรรลุธรรมได้ ก็เห็นว่าอ่ะ ลูกกษัตริย์คนเนี้ยจะบรรลุธรรมได้นะกะมหามาตย์คนนี้นะ ก็มาที่กษัตริย์คนนี้แสดงธรรมให้ฟังปุ๊บบรรลุธรรม พอบรรลุธรรมปุ๊บชาวเมืองอีก 84,000 ก็อ้าวกษัตริย์ยังออกบวชเลยเราก็ออกมา เข้าเฝ้าพระเจ้าก็ ตรวจอินทรีย์หมดปุ๊บแสดงธรรม บรรลุธรรม บรรลุธรรมเสร็จแล้วก็ เข้าไปเฝ้า พระศาสดาก็เสด็จไปพระนครพันธุมดีนะ ก็ตามเสด็จไป พระองค์ก็มาดูโอ้หมู่ภิกขุมาก นะ ถ้างั้นก็ให้กระจายกันไปแสดงธรรมแล้วกัน ก็เลยสั่งให้เธอจงแสดงธรรมที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะสมบูรณ์ด้วยอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนะอย่าเดินทางไปทางเดียวกันซ้ำกันถึงสองลูกกระจายไปทีละลูก จากนั้นก็สั่งต่อว่า ทุก6 ปี ให้มา ฟังปาฏิโมกข์ นะ ดังนั้น แง่มุมอันหนึ่งก็คือ ในการมารวมกันของภิกขุเนี่ย อาจจะไม่ใช่ ไม่ได้มาโดยไม่ได้นัดหมาย มีการนัดหมาย เพราะเริ่มมาจากพระพุทธเจ้าองค์แรก นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าองค์แรกเนี่ยจะมีการประชุมแบบนี้3 ครั้ง นะ แล้วทุก6 ปีเนี่ย มันไม่ใช่6 ปีธรรมดา มันเกี่ยวข้องไปถึงพรหมเกี่ยวข้องไปถึงเทวดา ซึ่งทั้งพรหมทั้งเทวดาจะมาประกาศเตือนภิกขุเมื่อผ่านไป1 ปี ทั่วโลกธาตุเนี่ยทั่วทั้งโลก ปีหนึ่งผ่านไปแล้วเหลืออีก5ปีที่2ผ่านไปเหลืออีก4นะ ไล่จนถึงปีที่6สุดท้ายแล้วนะ ให้ท่านไป ประชุมกันเถิด นะ ฟังปาฏิโมกข์เทวดายังช่วยเตือนพรหมก็ช่วยเตือนนะ มันยิ่งใหญ่กว่าการที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอีก มันยิ่งใหญ่มหาศาล แล้วพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ทำมาอย่างนี้ มันเป็นพุทธประเพณีเลย นะ เพียงแต่ว่า อายุของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยเกิดมาในช่วงอายุที่ สั้นหรือยาวแค่ไหนแค่นั้นเอง เกิดในช่วงที่อายุยาว ก็จะมีการประชุมกันอย่างมากก็คือ3ครั้ง ผู้เจ้าสิกขีก็3ครั้งแต่จำนวนลดลง แต่พอต่อมาต่อมาก็จำนวนลดลง จนเหลือพระเจ้าเราเนี่ยครั้งเดียว 1,250 รูป ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่า เอ๊ะในการประชุมครั้งเดียวเนี่ยจะมีการนัดหมายไหม เพราะว่ามันประชุมแค่ครั้งเดียวมันก็ไม่ต้องนัดอะไรไง แต่การจะบอกว่านัดไม่นัดก็พูดไม่ได้ ใช่ไหม แต่มีการแสดงธรรมอันนี้ ในทุกๆพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเล่าถึงพระเจ้าวิปัสสี ว่าพระเจ้าวิปัสสีเนี่ย แสดงโอวาทปาติโมกข์อย่างนี้ นะ เท่ากับพระเจ้าเราพูดด้วยไหม เท่ากับพระเจ้าเราพูดด้วย และในเนื้อหานั้นก็ยังมีบอกตอกย้ำอีกว่านี้เป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหลาย ซึ่งก็แสดงว่าพระเจ้าทุกพระองค์ก็จะต้องพูดอย่างนี้ นะ ซึ่งพระพุทธเจ้าของเรา มันเป็นนัยยะที่แยบคายมากนะ แทนที่พระเจ้าจะพูดเปล่าๆเรื่องนี้ ท่านก็พูดถึงพระเจ้า91กัปที่ล่วงไปแล้ว ว่าทรงแสดงอย่างนี้ โดยที่ท่านก็พูดเองเมื่อท่านพูดเองปุ๊บอันนี้คือท่านพูดด้วยเหมือนกัน ใช่ไหม แล้วก็พูดว่าอันนี้พระพุทธเจ้าพูดแล้วก็พูดตอกย้ำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็เป็นการ confirm ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สอนอย่างนี้นะนี่ ดังนั้นถึงแม้ในพระสูตรที่พระเจ้าองค์ถัดมาถัดมาไม่มีเนื้อหาเอาไว้ เราก็สามารถอ้างอิงตรงนี้ได้เพราะอย่างน้อยอันเนี้ยพระพุทธเจ้าเราเป็นคนพูดเพราะเป็นคนเล่าอดีตของพระเจ้าองค์ก่อนๆให้ฟัง คำที่หลุดจากปากพระเจ้านั่นก็คือพระพุทธเจ้าเราพูดนั่นเอง และเป็นคำที่เป็นอากาลิโกตลอดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์จะไม่หลุดออกมาจากปากพระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นบางทีพวกเราอาจจะ เข้าไปหาบอกเอ๊ะไม่มีนี่พระพุทธเจ้าของเราแสดงธรรมบทเนี้ย แต่นัยยะมันลึกซึ้งซ่อนอยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อยโดยหลายแง่มุมนะ แล้วก็การนัดหรือไม่นัดมีหรือเปล่าอะไรเนี่ยแล้ว พรหมต้องมาทูลอาราธนาไหมพระพุทธเจ้าคิดก่อนเองก่อนหรือเปล่า ในนั้นจะมีบอกหมดเลย เป็นอยู่ที่ว่าเราเก็บรายละเอียดได้หมดไหมนะพอเรากลับไปเก็บรายละเอียดเรื่อยๆเราก็จะเห็น ความจริงชัดขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วพระอรหันต์ที่มาเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสว่า เป็นเอหิภิกขุนะคือบวชด้วยพระองค์เองพระองค์ตรัสแค่ว่าเป็นอรหันต์ ขีณาสพ นะเป็นอรหันต์ขีณาสพ นะ ก็มีหลายๆแง่มุมที่ เราจะได้จากการศึกษาพระสูตรนี้นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเฉลยรายละเอียดต่อ วันนี้ ไตเติ้ลให้นิดหนึ่งก่อนนะ ก็ เดี๋ยวเวลาจะล่วงเลยเพราะว่าวันนี้ก็ ต้องลงอุโบสถด้วยนะ แล้วก็วันนี้มีเสาค่ำด้วยนะโอ้ซ้อนกันหลายหลายอัน เสร็จจากนี้ภิกขุก็จะพร้อมกันไปลงอุโบสถนะ ก็เลยปิดคำถามไว้ก่อนไหมนะ นะ ก็ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัส นะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ